ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Live in neo protest จากประตูสี่ทำเนียบรัฐบาล เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจริญธรรมครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมนายวิศิษฏ์ จิตตนุปัสน์นะฮะ ก็ประจำอยู่ที่ชุมชนสันติอโศกนะครับ ครับ ในงานชุมนุมนะฮะครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นการชุมนุมนี้แนวใหม่เป็น neo protest ซึ่งการชุมนุมลักษณะนี้เนี่ย เรา เป็นผู้ที่ได้ฝึก ตนปฏิบัติตนถือศีลห้าละอบายมุข ได้มาร่วม มาอยู่ณที่นี้ก็เหมือนกับนำวิถีชีวิตทางชุมชนเนี่ย มาปรับใช้ในพื้นที่ชุมนุมขณะนี้นะฮะ ฉะนั้นในพื้นที่ชุมนุมเนี่ย เราก็ขอความร่วมมือจากผู้ร่วมชุมนุมให้เป็นเขต ปลอดเหล้า แล้วก็เขตปลอดบุหรี่นะฮะ ฮะก็เป็นพื้นที่ที่เหมือนกับเราได้มาฝึกปฏิบัติธรรมกัน ฮะ แล้วการ การเสนอข้อเท็จจริง สู่ประชาชน ตรงนี้เนี่ย ทำให้เราอยากจะให้ประชาชนเนี่ยมารับฟังรับรู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งซึ่งจะแตกต่างกับทางรัฐบาลนะฮะ ก็ได้โปรดช่วยพิจารณาดูนะครับว่า ข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ย เป็นยังไง ก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินนะฮะ ซึ่งเราก็เป็นห่วงนะฮะการมาครั้งนี้เราเป็นห่วงว่า ดินแดนของเรา รอบเขาพระวิหารและพื้นที่ต่อเนื่องเขตแดน สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรเนี่ยเราจะสูญเสียให้กับกัมพูชาหรือไม่ อ่า เรามีความ รักในในหลวงนะครับรักที่สุดคือในหลวงห่วงที่สุดคือแผ่นดินเนี่ย เราก็ไม่อยากให้สูญเสีย แผ่นดินไทย ในช่วงชีวิตของเรานะครับ ส่วนงานที่ผมได้มาร่วมในการชุมนุมครั้งนี้เนี่ย ก็รับหน้าที่ด้าน ไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าในที่ชุมนุม ก็ช่วยดูแล พื้นฐานตรงนี้ฮะ มีแสงสว่างมีเครื่องเสียง และระบบต่างๆที่เกี่ยวกับไฟฟ้าได้ใช้กันนะครับ
ก่อนนี้เป็นคำถามสุดท้ายที่
มี ครับ
ครับ มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลไหมครับ
ครับ รัฐบาลก็ได้โปรดพิจารณารับฟังข้อมูลของ ประชาชนบ้างนะครับนะฮะ เราเองต้อง เสียสละความสะดวกสบายนะฮะ ต้องมานอนข้างถนน นะเพื่อให้ท่านได้ช่วยรับรู้ ข้อเท็จจริงความจริงที่เราได้ประสบมา จากผู้ที่อยู่ตามชายแดน นะฮะ
สุดท้ายครับ มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทีวีอยู่ไหมครับพี่
ก็ฝากข้อมูลที่เราได้นำเสนอสู่ท่านนะฮะไป พิจารณาดูนะครับ อ่า ก็คงคงมีเท่านี้แหละครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่สิทธิ์ครับรักษาสุขภาพด้วยครับ ขอบคุณมากๆเจริญครับ
ครับครับ เจริญธรรมครับ
ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Light in neo protest จากประตูสี่ทำเนียบรัฐบาล เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจริญธรรมครับ มืดมิดมนหม่นไหม้ใจหาย ยืนอยู่ทิศทางไหนไปรู้ บ้านเมืองมากโพยภัยใยหลับหรือเจ้า มาเถิดร่วมกันสู้ อย่าคู้อยู่เรียม บทประพันธ์โดยประเมศเหล่าประเสริฐ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่